เทวดาตามติด อย่าตกใจนะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับผม คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจในเมื่อโชคชะตาของท่านนะครับตกตำแหน่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับช่วงชะตาตกตำแหน่งที่ดีมีการพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาของท่านมีเทวดาตามติดคอยปกปักคุ้มครองรักษาถ้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมจะไม่ได้ นะผมเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตาถึงแม้เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาประเดประดัง เส้นวิ่งมาบรรจบ X สาม X บ่งบอกถึงเทพเทวดาฟ้าดินหรือว่าคนมีองค์ก็ได้ นะผมนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีเทพเทวดาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอย่างนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องตกใจไม่ใช่เรื่องแปลกก็ดวงนี้มันเป็นคนดวงใหญ่ดวงเฮงดวงปังดวงประสบความสำเร็จมีอำนาจบุญบารมีวาสนาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเจ้าเล่ห์พอตัว เพราะฉะนั้นเทวดาที่ตามติดตัวท่านก็ไม่ใช่ธรรมดา ครับจะเป็นเทวดาที่ซื่อๆนะผมไม่นำพาซึ่งโชคลาภคงจะไม่ใช่แน่นอนเพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมในดวงชะตาแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่าเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังนะผมในเมื่อเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายในเมื่อเป็นคนที่ดวงชะตาเฉียดเป็นเฉียดตาย เทวดาที่ตามติดเป็นคนที่สุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเทวดาที่ฉลาดเฉลียว เราสามารถดึงดูดเรื่องเงินทองบารมีวาสนาโอกาสทองให้แก่คนลายมือกระบาดลักษณะแบบนี้ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่แน่นอน นะผมเทวดาเจ้าเล่ห์ คนก็เจ้าเล่ห์นะผมและดวงชะตาก็ต้องเจ้าชู้ นะผมเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านก็มีการชิงไหวชิงพริบนางตามติดมากี่ภพกี่ชาติแล้วล่ะ วิญญาณที่ตามติดตัวท่านมาในลักษณะ X ตรงกลางหัวใจ สาม เอ็กซ์ และมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นในลักษณะมือแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่ามีเทพตามติด นางที่ตามติดมาแน่นอนจะมาโกรธมาเคืองกันทำไม นะผมทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้ว กี่ภพกี่ชาติที่เกิดเครื่องราวต่างๆก็บอกได้เลยว่าเพียงแค่ท่านขอขมากรรมครับมันจบไปแล้วตั้งชาติก่อนไม่มีชู้ไม่มีกิ๊กไปทำอะไรมาก็แล้วแต่ชดใช้ไปแล้วผ่านนรกมาแล้วตลกนรกฉิมพีนรกมาแล้วอุตตมหานรก กว่าจะผ่านขึ้นมาเป็นมนุษย์ขึ้นมาอีกทีกลับไปเป็นเทวดาบนสวรรค์แล้วกลับลงมาเกิดบนโลกมนุษย์บ่งบอกได้เลยว่าครับผมเป็นภพภูมิที่ดีสำหรับเทวดา ครับเทวดาตายจากเทวดาเมื่อไหร่ครับผมไปเกิดเป็นมนุษย์โอ้โหมีความสุขจะได้สร้างบารมี นะผมแต่ถ้าตายจากเทวดาเมื่อไหร่ไปเกิดในนรกโอ้โหชาติก่อนทำบาปทำกรรมมาไว้เยอะแยะแต่ว่ามาเสวยบุญเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า โอ้โหเทวดาที่ไหนเขาก็กลัวนะ ครับเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมนะว่าดวงชะตาของท่านเป็นเทวดามาจุติ นะครับลงมาเกิดเป็นมนุษย์นี่โอ้โหเทวดาดีใจสุดชีวิต ก็เหมือนถ้าท่านตายจากมนุษย์เมื่อไหร่ท่านไปเกิดเป็นเทวดาท่านก็ดีใจสุดๆฉันจะได้มีวิมานแก้วฉันจะได้มีแฟนนางฟ้าบริวารเป็นหมื่นสวยสวยสดสดงดงามเซ็กซี่เย้ายวนเขาว่านางฟ้าบนสวรรค์เนี่ย มีแต่สวยๆไม่มีแก่ไม่มีเฒ่า มีแต่สาวสาวสวยสวยสิบแปดสิบเก้าอ้ออ้อ โอ้โหอย่าตกใจแล้วกันนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆถ้าท่านขึ้นกลับไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าท่านจะบอกว่าข้าพเจ้าไม่อยากลงมาเกิดเป็นในโลกมนุษย์แต่ในเมื่อ นะครับผมในเมื่อบุญกุศลมันหมดท่านต้องเลือกท่านจะไปนรกหรือว่าจะไป เกิดที่โลกมนุษย์ก็เลือกเอาแต่ยังไงก็แล้วแต่ลักษณะตาประทับ สาม เอ็กซ์ ปาบปาบปาบลงไปที่มือเนี่ย บ่งบอกได้เลยว่าคนนี้โชคดีแล้ว เทวดาดีใจสุดๆสุดชีวิตแล้วเกิดในโลกมนุษย์ แล้วผมเสียใจสุดๆไปเกิดในนรก ตกนรกชั่วกับชั่วการมันจะขึ้นมายาก นะเพราะฉะนั้นจิ้งลงจิ้งเหลนกิ้งกากิ้งกือไส้เดือนนะผมตุ๊กแกโอ้โหจะไปเกิดเป็นอสุรกายจะเอาอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านได้จุติบนโลกมนุษย์มีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมนะชะตาแบบนี้เกิดมาสร้างบารมีสร้างให้เต็ม นะผมนะผมไม่เต็มไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ทำจิตใจให้เกิดความแช่มชื่นเกิดความรู้และคิดตาม นะผมสิ่งต่างๆอย่าไปทับเกิดแรงอาฆาตอย่าไปคิดว่า คนคนนี้เขาจะเกลียดเราอย่าคนนี้เขาจะใส่ร้ายป้ายสีเรา คนคนนี้นะผมจะเป็นคนไม่ดีนะผมอย่าไปสนใจ ให้ท่านมีพรหมวิหารสี่ นะผมในเมื่อเป็นเทวดาลงมาจุติเป็นมนุษย์ ให้ท่านมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะปล่อยวางให้ได้นะผมอย่าไปคิดว่าคนคนนี้จะต้องทำของใส่เรา คนคนนี้จะต้องคิดร้ายใส่เรานะผมเขาจะทำหรือไม่ทำท่านจะต้องคิดว่า ไม่รู้ ไม่เห็นไม่สนใจใครจะเป็นยังไงก็ช่าง นะผมจะได้อยู่กับตัวเองกับได้อยู่กับบุญกุศลวาสนาเพราะว่าตอนเป็นเทวดาท่านก็ไม่อยากเกิดในโลกนรก ครับผมอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ครับผมในเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เราก็ต้องกลับไปบนสวรรค์ชั้นฟ้า ไปเป็นเทวดาตามเดิมหรือว่าไปนิพพาน ครับผมนิพพานังทุกขัง ครับเราจะไปนิพพานกันตามที่ครูบาอาจารย์สอน แต่ด้วยปัญหาดวงมันยังหนักอยู่ มันยังไปไม่ได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเบิกบุญกุศลวาสนาบนโลกมนุษย์ขึ้นมาใช้ แล้วแล้วเบิกบุญกุศลวาสนาก็ต้องรวบรวมบุญบุญต่อบุญบุญต่อบุญบุญต่อบุญเข้าไปอีก ครับบุญต่อบุญทำยังไงเราก็เอาเงินมาแปรสภาพเป็นบุญครับผมเงินเป็นปัจจัยที่เราหามาด้วยหยาดเหงื่อได้มาด้วยความยากลำบากของเราครับผมจะนำหนึ่งบาทไปทำบุญนะผมนะผมชำระหนี้สงฆ์ก็แปรสภาพบุญก่อนตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนครับตามที่หลวงปู่ฤาษีดำท่านสอน ท่านก็เอาเหรียญเนี่ยหรือแบงค์ยี่สิบเนี่ยก่อนที่จะหยอดนะคนเยอะหน่อยก็แบงค์พันนะผมแล้วแต่ครับผม ครับแต่น้อยหน่อยเอาแบบสบายใจที่ท่านไม่ทุกข์นะครับถ้าท่านทุกข์ท่านอย่าทำนะนะกลับกลายเป็นทุกข์หนักนะเพราะฉะนั้นเอาที่สบายใจยี่สิบบาทถ้าเป็นหมอซันหมอซันเอายี่สิบบาทโอ้สบายมากยี่สิบบาทกินก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้เลยชามละห้าสิบแล้วจะพิเศษต้องหกสิบ ครับผมครับ ถ้ากินบ้านหม้อชามละร้อย ครับผมหมอซันกินชามละร้อยโอ้โหสั่งหมูมากระดูกหมูโอ้โหร้อยห้าสิบบาทอะไรวะเนี่ย ราคาไปนู่นแล้วดาวอังคารแล้วเพราะฉะนั้นเอายี่สิบบาทเนี่ยแปลสภาพบุญหยอดอธิษฐานจิตก่อน ขอให้ยี่สิบบาทนี้นะเป็นบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่โอ้โห ยี่สิบบาทแต่ขอบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ทำไมจะไม่ได้ก็แปลสภาพบุญนะครูบาอาจารย์สอนแบบนี้ ครับบุญกุศลนี้ยี่สิบบาทขอให้เป็นบุญกุศลเป็นอะไรบุญใหญ่ เป็นธรรมทานโอ้โหบุญใหญ่มากเลยนะธรรมทานวิหารทานโอ้โหสร้างวัดเลยนะยี่สิบบาทเนี่ย ครับสังฆทานโอ้โหเป็นปัจจัยให้เป็นเศรษฐีไปกี่ภพกี่ชาติเลยตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนพระพุทธองค์ท่านสอนโอ้โหยี่สิบบาทแปลสภาพบุญจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีกินมีใช้ไม่อดตายตาย มีบุญกุศลวาสนา เข้าสู่พระนิพพานโอ้โหยี่สิบบาทนี่นะ โอ้แปลสภาพบุญ ครับผมครับผมบางคนมีล้านหนึ่งนะผมจะมาทำทำบุญล้านหนึ่งเลยเอาแต่เพื่อทำบุญเพื่ออะไรครับ ทำบุญเพื่อไปนรกครับผมไปนรกทำไมทำไมเขาทำล้านหนึ่งเขาถึงไปนรกล่ะ ครับผมก็ไปเขาทำบุญเนี่ยเขาไม่ได้หวังบุญเขาหวังเอาหน้า ครับผมก็จะเอาหน้าเอาตาครับผมเอากิเลส ครับผมแต่เนี่ยทำยี่สิบบาท ครับผมยี่สิบบาทเองครับกลับได้ไปสวรรค์บนสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะว่าเต็มใจทำด้วยโดยแรงศรัทธาเต็มเปี่ยมแต่ในกระเป๋าเราไม่มีข้าวจะกินแล้วเนี่ย ขอทำยี่สิบบาทเถอะ ขอบุญกุศลครั้งนี้เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีในชาติหน้าแล้วกัน นะชาตินี้ไม่ได้เป็นขอเป็นชาติหน้าพอหยอดเสร็จปุ๊บเป็นชาตินี้เลย เป็นเศรษฐีแจ็คพอตถูกรางวัลที่หนึ่งครับอย่าตกใจแล้วกันเทวดาบอกว่า ไอ้นี่แหละทำบุญยี่สิบบาท ครับผมเทวดาไม่สนใจเรื่องเงินแต่สนใจว่าเขาอธิษฐานจิตได้ดีมากนะเนี่ย โอ้โหเขาอธิษฐานจิตได้ไพเราะเพราะพริ้งมาก ข้าพเจ้าฟังแล้วรู้สึก นะเสด็จมาจากสวรรค์เลยนะท่านเทวดาเสด็จมาครับผมมาอำนวยชัยอำนวยโชคให้เป็นเศรษฐีฉับพลันภายในสามสิบวินาที ให้รวยเลยรวย ครับผมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้แบบนี้แล้วเราจะรอทำไม ครับผมยี่สิบบาทท่านแปลสภาพบุญแล้วหรือยัง ครับถ้าท่านไม่เคยทำรีบไปทำซะ นะผมเอายี่สิบบาทของท่านเอาเงินที่ท่านไม่เดือดร้อนอ่ะบางคนไม่เดือดร้อนถึงขั้นร้อยหนึ่งฉันก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ ครับร้อยนมร้อยหนึ่งเนี่ยมันขนมของฉัน ฉันอ่ะเอาเงินร้อยหนึ่งอ่ะแล้วผมไปซื้อขนมเดินไปหน้าปากซอยก็สองพันแล้ว อ่ะทำร้อยหนึ่งนะ แล้วผมบุญกุศลนี้เป็นธรรมทานวิหารทานสังฆทาน แล้วผมเป็นปัจจัยชำระหนี้สงฆ์ โอ้โห ถูกรางวัลที่หนึ่งใหญ่กว่าเว้ย แล้วผมเงินก็มีส่วนเหมือนกันนะ ยี่สิบบาทกับร้อยหนึ่งก็ต่างกันนะ แล้วผมแต่ แล้วผมคนทำล้านหนึ่งกลับตกนรกเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น นะผมก็เพราะว่าเขาไม่ได้ทำบุญไงนะผมเขาเอาเงินเพื่อจะไอ้นี่เองแลกกิเลสจะเอาหน้าเอาตา นะผมก็นี่ทำจริงๆอ่ะคนนี้ทำยี่สิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ยเขาทำในกระเป๋ามีอยู่แค่นะผมห้าร้อย นะผมทำยี่สิบบาทเขาอ่ะสบายใจเขาอ่ะกลับขึ้นสวรรค์บนสวรรค์ชั้นฟ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน โอ้โห นี่คือทานนะครับมหาทานนะครับ ทานอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะครับถ้าใครบอกว่าผมไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอาจารย์ นะครับผมอาจารย์ซันครับผมไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ผมอาจารย์ก็ไม่เคยถูกเหมือนกันว่ะ ครับผมแต่เฉียดเรื่อยครับผมเอ็งจะไม่เฉียดใช่ไหม เอ็งแปลสภาพบุญสิจ้า ก็หลวงปู่เขาบอกแล้วไงแค่ทำทานโดยไม่ตั้งใจจะได้ถูกหวยจะได้รวยเป็นเศรษฐีเงินเข้ามาแบบไม่ตั้งใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบุญเป็นปัจจัยที่สำคัญถ้าท่านแปลสภาพบุญจะเกิดอะไรขึ้น ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีเงินอยู่บาทเดียวผมไม่มีข้าวจะกินแล้วอาจารย์ผมมีเงินอยู่บาทเดียวแต่ว่าผมอ่ะอยากจะทำบุญว่ะ อาจารย์ผมอยากจะทำบุญ มาจะทำบุญนะหนึ่งบาทนะ เอ็งอย่าเพิ่งหยอดเอ็งแปลสภาพบุญก่อนเอ็งอธิษฐานจิตดีๆ บาทหนึ่งของเอ็งมีมูลค่ามหาศาลเอ็งจะเป็นอภิมหาเศรษฐีเอ็งจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเอ็งจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองบาทเดียวนี่แหละคือมหาเศรษฐีมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ตั้งจิตดำรงตนให้มั่นเสกเหรียญนี้ขึ้นมาก่อนเลย นะผมพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังมหาสสิทธิธัมมังมหาประสิทธิสังฆังมหาสิทธิ พุทธังปกปักคุ้มครองรักษาธัมมังปกปักคุ้มครองรักษาสังฆังปกปักคุ้มครองรักษาเป่าเพียง เอาเป่าใส่เหรียญบาท นะผมแต่เหรียญบาทนี้นะผม นะผมสำหรับคนที่แบบไม่มีตังค์จริงๆนะนะครับไม่ไหวแล้วผมเป็นหนี้เยอะผมขอทำบาทหนึ่งอาจารย์ ครับบาทหนึ่งก็ได้แปลสภาพบุญบาทหนึ่งไปสวรรค์หนึ่งล้านไปนรกท่านเอาแบบไหน หนึ่งล้านท่านทำเสร็จปุ๊บท่านร้องไห้เลยนะครับผมข้าพเจ้ามีเงินอยู่ล้านห้าทำเงินหนึ่งล้านปุ๊บข้าพเจ้าหมดตัวโอ้โหนั่นทุกข์เลยนะครับผมแต่ถ้าท่านทำบาทเดียวเฮ้ยมันไม่ทุกข์ว่ะ บาทเดียวยังซื้อคอฟฟี่ไม่ได้เลยแต่มันน้อยไปหรือเปล่าจะยี่สิบบาทกำลังพอดีไหมเออเพราะฉะนั้นก็ทำยี่สิบบาทแต่แปลสภาพบุญบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ครับขอให้เงินปัจจัยนี้ ครับผมให้เป็นธรรมทานวิหารทานสังฆทานจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพาน ให้ข้าพเจ้าร่ำรวยฉับพลันขอให้บารมีเต็มในชาตินี้ บารมีเต็มเต็มแบบไหนแปลว่าอะไรบารมีเต็มคือ นะครับผมเงินทองเป็นของนอกกายนะครับผมนะครับคนอื่นเขาขับเบนซ์เราขับโตโยต้าได้ไหม เราก็รวยแล้วนะขับโตโยต้าก็รวยแล้วไม่เห็นต้องขับเบนซ์เลย เขากินข้าวเราไม่มีข้าวกินเรากินข้าวโพดได้ไหม แล้วผมก็คือเอาแบบที่เรามีนั่นแหละเราก็บารมีเต็มแล้วก็รวยชาตินี้แหละ คือมันรวยที่จิตใจ นะผมเราสามารถอยู่ด้วยสบายสบายชาวบ้านต่างจังหวัดเขากินกันยังไงอ่ะเขาก็กินข้าวผักต้มสบายสบายเขาก็อิ่มแล้ว นะสุขสันต์หรรษามีความสุขกับใครบางคนขับรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่นั่งกินข้าวหรูๆน้ำตาร่วงทุกวัน นะผมโอ้โหนั่งพูดร่วงแล้วเงินไปหมดแล้วติดหนี้พันล้านร้อยล้านแสนล้านจักรวาล หมดตัวแล้วโอ้ย หมดตัวแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะผมโอ้โหน้ำตาร่วงขับรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่น้ำตาร่วงตลอดเวลา นะผมเดี๋ยวตรงนี้ภรรยาขอแล้วขอสิบล้าน ครับภรรยาน้อยขออีกสิบล้าน ภรรยาคนที่สามขออีกสิบล้านอ่ะหมดแล้วทีนี้น้ำตาร่วงเลยสู้กับชาวบ้านชาวช่องนะผมอยู่ต่างจังหวัดกินข้าวผักต้มโอ้โหอิ่มเหลือเกินมีความสุขกับแก้มโอ้โหอากาศเย็นสบาย นั่งแค่เก่าๆรถเก่าๆโอ้โหมีความสุขเช็ดเช้าเช็ดเย็นขัดซะเงาวับเลยแต่รถเบนซ์ท่านเคยเห็นรถเบนซ์ขัดเงาวับไหมไม่มีรถเบนซ์มีไว้ใช้ไว้ขับอย่างเดียว นะผมไม่ค่อยขัดเงาวับกันหรอกนะผมแต่รถเนี่ยนะผมขัดซะเงาวับรักมากเลยคันเนี้ยยามาฮ่าเนี่ยยามาฮ่าห้าร้อยมีหรือเปล่าเนี่ยรุ่นเนี้ย นะผมยามาฮ่าเนี่ยขัดซะเงาวับนะผมเติมน้ำมันยี่สิบบาทโอ้โหมีความสุขเหลือเกินนะผมมันอยู่ที่ใจแบกบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นท่านเบิกบุญมาใช้หมอท่านบอกเลยว่าเจ็ดสิบสองล้านรอท่านอยู่ บุญกุศลวาสนารวยในชาตินี้เฮงในชาตินี้ปังในชาตินี้นะผมประสบความสำเร็จในชาตินี้นะผมอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมนะดวงนี้มันต้องเฮงมันต้องปังมันต้องประสบความสำเร็จนะผมรับทรัพย์รวยโชคนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาวิธีหมอซันไปใช้แล้วกันเบิกบุญมาใช้โดยการแปลสภาพบุญบุญเราไม่มีให้ทำยังไงเราก็ต้องแปลสภาพบุญก่อนนะครับแต่แปลสภาพบุญใจมันต้องบริสุทธิ์นะ มันต้องไม่ทุกข์นะสมมติท่านมีพันหนึ่งท่านทำยี่สิบบาทก็โอเคนะครับผมท่านมีหมื่นหนึ่งท่านทำยี่สิบบาทก็โอเคนะแต่ถ้าท่านมีหมื่นหนึ่งท่านทำหมื่นหนึ่งท่านน้ำตาร่วงนะเงินหมดนะ พอเงินหมดเป็นบาปเลยนะท่านตัวเองยังไม่รักเลย ครับผมมันใจไม่เป็นกุศลแล้วทีนี้ครับจากกาย จากวาจาไพเราะกลายเป็นคนหยาบคายพูดจาส่อเสียดเบียดเสียดอย่างนั้นไม่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเอาที่ท่านสบายใจครับสบายใจแปลสภาพบุญดีๆรางวัลที่หนึ่งเจ็ดสิบสองล้านมาแน่ๆคอยดูสิ ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะจ๊ะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมเบิกบุญมาใช้ครับผมแปลสภาพบุญให้เรียบร้อยบางคนบุญน้อยให้ทำยังไงได้นะครับผมครับและเอาบารมีให้เต็มในชาตินี้รวยในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะจ๊ะขอให้ท่านแช่มชื่นครับสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ